วิถีกะเทยแก่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มา beauty กันนะคะ วันนี้จะมา เกี่ยวกับ Dr.Dennis Gross นะคะ หลายๆคนก็ ถามหาวิธีการใช้ของ Dr.Dennis Gross นะจ๊ะ วันนี้มา อธิบายกันให้ซึ่งหน้าเลยนะจ๊ะ นี่คือ Dr.Dennis Gross Alpha Beta นะคะ เดี๋ยวเอาตัวสีแดงมานะคะ Extra Strength นะคะ ขนาดแพ็ค 30 ชิ้นนะจ๊ะ ก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ 30 วันได้เลย ในซองของเขามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เวลาใช้ก็ใช้เบอร์ 1 ก่อนนะคะ มันจะเขียนเลยว่า exfoliate smooth ก็คือเป็นตัวสำหรับเหมือนคล้ายๆสครับผิว ค่ะ แล้วมันก็จะมาเป็นผิวแผ่นแบบนี้ จากนั้นก็ทาลงผิวได้เลยนะจ๊ะ จากนั้นก็รอ 2 นาทีนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะใช้ใบที่ 2 ให้ดู ระหว่างรอมีอีกตัวหนึ่งมานำเสนอนะคะ นี่คือ Alpha Beta Exfoliating Body Treatment นะคะ มาเป็นกล่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ 1 กล่อง มี 8 แผ่น โอ้โห 8 แผ่นนะคะ ให้คุณได้ทดลองกัน เนื่องจากมันเป็นบอดี้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตัวได้เลยนะคะ ก็ คนนี้เป็นเหมือนเช่นเป็นสิวที่หลัง มาลองใช้ดูเป็นยังไง แกะออกมาจากซองแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ หน้าหนึ่งจะมีแบบเป็นสีเทาๆนิดหน่อยคงเป็นตัวน้ำยาของเขานะคะ ก็สามารถลงอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม ลงแบบนี้ได้เลย ถูไปกับแผ่นหลังได้เลย ใช้ได้กับเฉพาะแผ่นหลังนะ มันได้กับทุกส่วนที่เรารู้สึกว่ามีเช่นวงเวียนคออย่างนี้ ค่ะ ที่มันแบบมีรอยสิวอย่างเงี้ย ลงได้เหมือนกันนะคะ หรือว่า ข้อศอกถ้าเราแบบเห็นว่ามันดำอย่างเงี้ย ก็ลงได้นะ เพราะว่ามันถูได้ทั้งตัว 2 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมาใช้ตัวแผ่นที่ 2 ซึ่งเป็นตัวทรีทเมนต์มันเป็น anti aging นะคะ neutralizer นะคะ หลังจากใช้สครับแล้วมันจะรู้สึกหยิบๆนิดๆไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นอาการอยู่แล้วนะคะ มันจะมีความหยิบๆผิว จากนั้นก็ลงมอยเจอไรเซอร์ทับอีกหนึ่งรอบ เอจะลองไปงี้ทั้งหมด 7 วันด้วยกัน เรามาดูกันว่าหลังจาก 7 วันแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาจะดีขึ้นไหมนะคะ วันที่ 2 จ้า เหมือนเดิมมาสเต็ปเดิมเป๊ะๆนะจ๊ะ โชว์หัวนมไปแล้วล่าสุด เป็นอะไรไหมอะลง YouTube ไม่ว่ากันเนาะ YouTube อย่าว่าฉันละกัน ไม่เขาจะได้รู้ไงว่ามันใช้ได้จริงๆ ตัวบำรุงจ้า แต่เราว่ารูขุมขนเราอะมันโอเคมากขึ้นเลยนะ แต่อันนี้มันเป็นสิวเม็ดใหญ่นะ มันอาจจะไม่หลุด แต่เราแบบ concern ตรงนี้มากกว่าที่มันเป็นพวกจุดด่างดำมาพวกรอยสิว อยากรู้ว่ามันจะหายไหม อ่ะ มาจ้า วันที่ 3 จ้า ก็หลังจากที่ใช้ไป 2 วันนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มจางจริงๆนะ เนี่ยตรงเนี้ย วันแรกก็คือเข้มมาก วันนี้เริ่มค่อยๆอ่อนลงแล้ว แต่สิวอันเนี้ยบวมขึ้นนะ มันจะเริ่มสุกไปเรื่อยๆ หัวสิวตรงเนี้ย ต่อที่บอดี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันแบบมันไปจริงๆนะเนี่ยตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้ช่วยแค่แบบเพิ่มรอยสิวนะเราว่ามันกระจ่างใสขึ้นเยอะเลย ข้อศอกของเรา ไปแล้ว ก็คือพวกรอยคล้ำๆอะไปหมดแล้ว เลิศ ชอบมาก enjoy ทรีทเมนต์จ้า ไม่รู้7วันมันจะยุบไหมนะแต่อยากให้มันยุบ มันใหญ่มากแล้ว แต่ชอบจังเลยอ่ะชอบที่แบบตอนนี้มันแบบตรงเนี้ยเท่าเนี้ย มันไปหมดเลยอ่ะ ต่อจ้าวันที่4จ้า คุณพระเธอข้างนี้มันเม็ดใหญ่มากมันจะแตกแหละไม่แตกเลย เม็ดมันใหญ่มากเราไม่กล้าบีบด้วย นี่เดี๋ยวมันจะเป็นแบบดำๆแน่ๆเลยอ่ะกลัวมาก นี่ก็เลยยังไม่กล้าบีบอะไรเขานะคะ อ่ะ ก็เห็นได้ชัดนะคะว่ามันจางลงจริงๆนะตรงเนี้ย ค่ะจะเหลือตรงนี้อยู่หน่อยหนึ่งที่มันเป็นแบบดำมากๆ แต่ก็ดีขึ้นนะดีกว่าตอน ไหนๆละ ดูสิ มันจะเข้าไปสลายได้ไหม ต่อที่ตัวจ้า ชอบจังเลยตรงนี้มันเนียนขึ้นมากเลยอ่ะ มันรู้สึกเลยนะว่ามันเนียนนะมันแบบ คือผิวตรงเนี้ยคือดีไปเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย ต่อจากส่วนของทรีทเมนต์นะจ๊ะ หน้ามาหายไม่ได้นะจ๊ะช่วงนี้ ต่อจ้าวันที่5จ้ะ สิวมันแตกแล้ว ไม่รู้เพราะอันนี้หรือเปล่านะไม่รู้จริงๆ แต่เมื่อเช้าว่า มันเกิดการแตกขึ้นมาอีที่มันเป็นเม็ดใหญ่มันก็เลยยุบไป อันนี้ไม่ได้รับประกันผลนะบอกไม่ได้ ไม่ชัวร์จริงๆไม่กล้ารับประกันนะว่าแบบ มันอีนี่หรือเปล่าอ่ะ แต่มันโอเคขึ้นมากเลยนะมันเพราะว่ามันอยู่แต่ตอนนี้มันคือมันเป็นแบบมันเป็นแบบเป็นรูมันเลยอะเพราะว่ามันแบบเมื่อเช้าคือมันแบบ ออกแตกออกมาเยอะมากแล้วแบบน่ากลัวมากเหมือนแบบเหมือนหัวสิวซ้อนหัวสิวอะ น่ากลัวจริงๆ แต่นี้โอเคขึ้นมากนะ นี่คือลองใช้ให้ดูเลยนะไม่ได้หลอกเลยนะว่าแบบเป็นสิวใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ก็คือลองให้ดูจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เลียว เนี่ยแต้มให้ดูเลยนะเนี่ยเป็นสิวอยู่จริงๆนะ เม็ดใหญ่ด้วย <laughs> แล้วมันยังไม่ยุบ เนี่ยไม่ได้ตัดอะไรแค่กดพอร์ตไว้เวลาที่มันไม่จำเป็น ชอบมาโวยวายฉันว่าฉันแบบไม่เรียวเรียวนะจ๊ะ <laughs> เรียวจริง แต่งหน้าก็เรียวแต่แค่แบบกดพอร์ตไว้เวลามันไม่จำเป็นมันไม่ได้แบบ กำลังแบบค้นหาของอย่างเงี้ยจะกดให้เธอดูทำไมล่ะ จริงๆชอบตรงนี้มากจริงๆถ่ายรูปโชว์ไหล่ได้แล้วอะตอนเนี้ยบอกเลย จากวันแรกๆที่แบบไม่ได้เลยอะอันนี้ได้แล้วจริงๆข้อศอกดิฉันคือไปมากแล้วตอนนี้คือเนียนมาก พูดเลย เดี๋ยวจะไปจะลามไปตะตุ่มละ นี่อัดไปก็จับกล้องไปมัน <laughs> อยู่ในห้องน้ำอ่ะ เนี่ยดูดิกล้องเลื่อนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม มันบอกว่าเลี้ยว อยากรู้จริงๆแล้วว่าครบ7 วันแล้วมันจะเป็นยังไงนะ คนไหนอีก2 วันเอง แต่ดีขึ้นจริงๆ อันนี้บอกเลย คือผิวหน้าดีขึ้นมากเลย ตรงเนี้ย ชอบมาก เนี่ย ตรงนี้มันยังไม่ค่อยหายนะ ที่มันเป็นใหญ่ๆ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ แต่ตรงที่แบบเป็นเล็กๆอะจางไปหมดแล้ว ดีมาก วันที่6แล้วจ้า วันนี้หนวดเฟิร์มนิดนึงนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้าน <laughs> ก็เลยไม่ได้โกนหนวด อย่าว่าเจ้เลยนะ วันนี้ปล่อยตัวนิดนึง นะจ๊ะ อ่ะ ต่อ เราชอบจังเลยที่มันเข้าไปแบบสลายหัวสิวได้อ่ะ อย่าว่านี่เลยนะ แต่มันทำได้จริงๆนะ นี่ก็คือยุบแล้ว ชอบจัง นี่พยายามถูตรงนี้เยอะๆนะ เพราะว่าอยากรู้ว่าแบบ มันจะแบบ จางไปกว่านี้อีกไหม แต่นี่ก็คือจางไปเยอะมากแล้วนะ ถ้านับจากวันแรกก็คือหาย จางลงไปเยอะแล้ว ไม่ได้ถึงกับหายนะ แค่จาง เดี๋ยวมีคนมาว่าฉันอีก ไม่ได้บอกว่าแค่จางหรอก ก็คือมันจางจริงแหละนะคะ แต่ พวกรอยจุดพวกนี้กว่ามันจะหายมันใช้เวลานะคะ มันไม่ได้แบบอยู่ดีมาใช้แบบ7วันแล้วหายเลย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะ ยังไงมันก็ทำไม่ได้นะคะ บอดี้กันบ้าง คือเข้าใจว่าแบบตัวมันมีแบบ ความไอ้นั้นมากกว่า แต่พอเวลามันลองกับ เนี่ยดูดิ เนียนไปเลยอะ เนียนจริงๆนะ ไม่ได้เนียนแบบเล่นๆด้วยนะ ไม่ได้แบบ มาวันแรกจะเห็นว่าเนี่ยมีตรงเนี้ยอยู่ เป็นจุดดำๆตรงนี้อยู่ แต่ตอนนี้ไปหมดแล้ว ดีแล้วข้อศอกก็คือชอบมาก ฉันสามารถใส่แบบ มาโชว์ตรงนี้ได้แล้วอะ ดีจังเลย มาต่อที่ทรีทเมนต์บนหน้าจ้า อย่าลืมนะ อย่าแบบต่อกันทันทีนะ เว้นระยะเขานิดนึงนะคะ สักประมาณ2นาที ก็ถ้าใช้ทั้ง2ตัวทั้งหน้าแล้วก็ body ก็ทำเหมือนที่บอกก็คือทำทรีทเมนต์หน้า สครับหน้าก่อนแล้วก็ไปใช้ที่ตัวแล้วก็กลับมาทรีทเมนต์ที่หน้าใหม่ค่ะ มาจ้า วันสุดท้ายแล้วจ้า สิวลดไปเลย ชอบตรงนี้มาก มันกำลังจะกลับคืนเป็นผิวที่ปกติ ฉัน enjoy กับสิ่งนี้ คือยิ่งใช้มันยิ่งโอเคอะ คือใช้แรกๆอะมันอาจจะแบบ มีแบบยิบยิบยิบนิดหน่อยเนาะ พอผิวเราเริ่มชินอะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อด้วย body จ้า ชอบตรงนี้ไปแล้วอะกลายเป็นคนชอบตรงนี้ของตัวเองไปแล้ว มันเนียนจริงๆเลยนะ เนียนแบบ มันไม่มีรอยอะไรอีกแล้วอะ enjoy จริงๆเลยอะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวหาว่าไม่แน่จริง เกิดความเอียงขึ้นอีกแล้ว <laughs> อ่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวทรีทเมนต์นะคะ อ่ะ พิสูจน์กันไปเลย นี่คือครบ7วันแล้วนะ หลังใช้ ดูว่าแบบมันดีขึ้นจริงๆ โดยเฉพาะอีสูสิวตรงนี้ ที่ตอนนั้นเป็นเม็ดใหญ่มาก ตอนนี้ก็คือไปหมดแล้ว รอให้ผิวมันคืนรูปนิดหน่อย ตรงนี้นะคะที่เป็นจุดด่างดำก่อนก็คือจางลง เนี่ยมันจางลงไปเยอะเลย แล้ว ทดลองกันได้นะคะ มันมีหลายสูตรนะ ตัวที่เป็นอันนี้นะคะอันนี้ ค่ะ Dr.Dennis Gross นะคะ ตัว Alpha Beta Daily Peel นะคะ มันจะมี 3 สูตรนะคะ สูตรที่เป็น สีฟ้านะคะสำหรับคนที่เป็นแบบ ผิวแห้งผิวนะแล้วก็มีสีส้ม นะคะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายผิวธรรมดานะคะ แล้วก็สีแดงอันนี้สำหรับคนที่เป็นผิวมันแบบเอสนะคะ ส่วน เฮ้ย ลืมบอกเลยเห็นไหม ในกล่องมี 30 แผ่นนะคะ แล้วก็เนี่ยมาเป็น 30 แผ่นก็ไม่ถูกอีก เป็น 30 คู่มาเป็นซองแบบนี้เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะคะเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือใช้เบอร์ 1 ก่อน จากนั้นเว้น 2 นาทีนะคะ แล้วก็รอเข้า 2 นาทีแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ นะคะ แล้วก็สามารถใช้คู่กันไปได้เลยกับตัวนี้นะคะ Alpha Beta นะคะ Exfoliating Body Treatment นะจ๊ะ ก็ในนี้จะ มี 8 แผ่น นะคะ เป็น 8 แผ่นใหญ่เลย ขนาดใหญ่มาก แล้วก็ถูได้ทั้งตัวเลยนะจ๊ะ สามารถถูได้ตั้งแต่ นี่ไล่ลงไปเลยนะคะ ยันเท้าเลย นะคะ เลิศมาก 1 แผ่นเลิศมากใช้ได้ทั้งตัว นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ ไม่เคยลองใช้พวกแบบ การผลัดเซลล์ผิวนะคะ กลัวแบบว่ามันจะแรงไปนะคะ เอ็ดก็แนะนำให้ใช้ว่าอาจจะลองใช้เป็นแบบ วันหนึ่งแล้วก็เว้นสัก2วันก่อน แล้วก็ ค่อยมาใช้ต่อจ้า เอาละ จบคลิปแล้วดีใจจังเลย ทำครบ 7 วันให้คุณได้ดูกันนะคะ และเรียวจริงๆ เรียวมาก นี่คือห้องน้ำที่บ้านเลยนะคะ ทำให้ดูกันเลย นะคะ ไปละค่ะวันนี้ จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ อาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้นะคะ เพราะอยากให้มันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะ ครับวันนี้ไปละค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ See ya บ๊ายบายจ้า